คำถามแรกจากผู้ไม่ประสงค์ออกนามนะคะเป็นผู้ที่อยู่ที่วัดนะคะ โยมได้ฝึกปฏิบัติตามคำสอนในพระพุทธศาสนาได้มาประมาณ 3-4 ปีแล้วโยมจะรู้ได้อย่างไรว่าท้ายที่สุดแล้วโยมควรเปลี่ยนมาเป็นอุบาสกอุบาสิกาในศาสนาพุทธหรือไม่ อะไรเป็นเหตุให้คนที่สนใจในพระพุทธศาสนาแบบโยมเลิกศรัทธาในคำสอนของพระพุทธศาสนากลางคัน แล้วเราจะกล่อมให้คู่ครองของเรามาปฏิบัติธรรมได้อย่างไร หรือโยมควรจะปล่อยให้มันเป็นไปตามโชคชะตาและบุญกรรมของเขาที่มีต่อพระพุทธศาสนา
ในการปฏิบัติ ภาวนานี้ เราจะรู้ได้อย่างไรนะว่าเรา สุดท้ายเราจะต้องเป็นอุบาสกอุบาสิกา มันจะเป็น ความรู้ที่จะเกิดขึ้นเอง เมื่อเราภาวนาไปในเบื้องต้น ทุกๆท่านนั่นแหละก็ภาวนา นะละบาปบำเพ็ญบุญไปทำใจให้ผ่องใส เมื่อจิตเราสงบขึ้นมาแล้วเนี่ย เราก็เริ่มมีศรัทธา อย่างเช่นว่าการทำบุญให้ทานการใส่บาตร การฟังธรรม เกิดปิติใจอิ่มใจสุขใจ เราก็มีความประสงค์ที่จะทำอย่างสม่ำเสมอ ไม่ขาด อันนี้เหมือนกับว่าใจของเราเป็นชีวิตชีวาขึ้นสดชื่นขึ้น จากความดี ถ้าไม่ได้ทำความดีแล้วก็ รู้สึกว่าใจมันห่อเหี่ยว ถ้าได้ทำบุญแล้วก็เพิ่มปิติใจ ได้ปฏิบัติสมาธิ วันไหนไม่ได้นั่งสมาธิจิตไม่สงบรู้สึกมันวุ่นวายละ มันเรายังไม่ได้ทานอาหารอย่างนั้นนะอาหารของใจ นี่ผู้ที่ ทำบุญเป็นประจำแล้วเห็นผลของการทำบุญทำทาน จะพัฒนาขึ้นไป เมื่อเราทำทานไปแล้วเนี่ย ก็มีคำถามว่าถ้าเรามีเงินจำนวนมากขึ้น เราจะทำอะไร เราก็อยากจะประสงค์ที่จะทำบุญ มันจะค่อยๆเป็นตามระดับแบบนี้ เพราะฉะนั้นต่อมาแล้วจิตพัฒนาขึ้นไป เมื่อเรา ไม่ต้องการอะไรในโลกอย่างนี้ จะขอมีเวลาปฏิบัติภาวนามากขึ้นจิตจะค่อยๆเปลี่ยนไปอาจจะเป็นอุบาสกอุบาสิกาหรือศีลแปดในวันพระ อาจจะก่อนวันพระหรือวันพระหลังวันพระ3 วันก็ได้ จะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆอันนี้จะรู้เองเป็นเองล่ะ นั่นเอง เกิดปัญญาแล้วจะเข้าใจเอง ไม่ต้องสงสัยเมื่อเราทานข้าวทานอาหารนั่นแหละ ความรู้สึกอิ่มเราก็จะรู้สึกเองขึ้นมาแล้วแหละ จะถามว่า เรารับประทานอาหารเราจะหยุดรับประทานเมื่อไหร่ เมื่อเราอิ่ม การปฏิบัติภาวนาก็เหมือนกันถ้าเราอิ่มแล้วเนี่ย มันจะพัฒนาขึ้นไปละเป็นอุบาสกอุบาสิกา ถ้ามันอิ่มไปอีกก็จะพัฒนาขึ้นไป ปฏิบัติภาวนาเป็นผู้ชายจะเป็นพระ สงฆ์เป็นผู้หญิงก็อาจจะ บวชเป็นแม่ชีก็ได้หรือถ้าไม่ได้บวชก็เป็นอุบาสก อุบาสิกาขึ้นมาปฏิบัติถือศีลแปด เอาจริงเอาจังในการภาวนานั่นเอง นี่ผู้ที่มีปัญญาพัฒนาอย่างนี้ ส่วนที่ผู้ไม่มีปัญญา ไม่ได้ผล ศรัทธาก็เสื่อมไป ตกไป จากคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กรรมตัดรอนล้มเลิกไปก็เพราะว่า ขาดสติขาดปัญญาไม่ได้เข้าใกล้ชิดกับนักปราชญ์ ผู้รู้ผู้เข้าใจในธรรมะ ส่วนที่เราจะ ชักจูงหรือกล่อมคู่ครองของเราผู้ที่อยู่ใกล้ชิดเรามาปฏิบัติธรรมอย่างไรอันนี้ต้องค่อยๆเป็นไป ต้องหาโอกาสหาเวลา นะไม่ใช่ปล่อยไปตามยถากรรมอย่างนั้นไม่ได้ละพยายามชักจูง ด้วยอุบายวิธี ต่างๆอาจจะเปิดเทปให้ฟังบ้างวางหนังสือธรรมะไว้บ้างค่อยๆพูดทีละน้อย ชักจูงทีละน้อยๆอย่าให้เขา เกิดการปฏิเสธขึ้นมา ก็มีนะ บางคนก็เข้าวัด หลายคนบางทีภรรยาเข้าวัด สามีก็ยัง ไม่ได้สนใจอะไร ก็มาส่งภรรยาได้ แต่ก็พักอยู่ในรถ แต่วันวันหนึ่งแล้วเรื่องของบารมีเกิดขึ้นมาก็ตั้งใจที่จะ ปฏิบัติภาวนา เรียนรู้และเอาจริงเอาจังการภาวนาก็ก้าวหน้าอย่างรวดเร็วก็มี หลายคนหลายท่าน ก็เป็นอย่างนั้นนะ หรือบางทีสามีก็เข้าก่อนละภรรยายังไม่สนใจค่อยๆดึงกันมานะด้วยอุบายวิธีเมื่อได้ฟังธรรม ฉลาดในการเรียนรู้ขึ้นมาแล้ว ก็สามารถมีศีลเสมอกันได้มีคุณธรรมเสมอกันได้ อันนี้ก็ทำให้ครอบครัวก็มีความสุข
ขอโอกาสค่ะ คำถามต่อไปนะคะเป็นของผู้ไม่ประสงค์ออกนามอีกท่านนะคะจากที่วัดนะคะ กราบพระอาจารย์อนันต์ ในการฝึกทำสมาธิของโยมหนึ่งในนิวรณ์ที่ยากที่สุดคือตัณหา ความอยากที่จะมีเงินให้มากกว่านี้ โยมพยายามพิจารณาความตายและฝึกสร้างความยินดีในสิ่งที่มีอยู่แต่ก็ไม่ได้ผล พระอาจารย์ช่วยแนะนำโยมว่าควรจะปฏิบัติอย่างไรต่อจิตที่ฟุ้งซ่านเรื่องเงินเงินทองทองอย่างนี้ให้ทีสาธุ
พูดถึงอันนี้คงเป็นธรรมชาตินะของจิตใจนั่นแหละ ที่เรา ยังแสวงหาอยู่ การแสวงหาภายนอก การแสวงหาลาภยศสรรเสริญสุข อันนี้ก็เป็นโลกของโลกธรรม ถึงแม้ว่าเรายังจะมี ความอยากที่เรียกว่าตัณหาอยู่ แต่พระพุทธเจ้าก็ยังไม่ได้ทรงห้ามนะ แต่ให้อยู่ในขอบเขตของเรื่องศีลธรรม ทำการงานอันประกอบด้วยที่ไม่มีโทษไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนคนอื่น ถึงจะได้ทรัพย์สินเงินทองมามากมายประสบความสำเร็จ ในการทำกิจการงานหรือธุรกิจ แต่พระพุทธเจ้าก็สอนให้เรารู้จักการแบ่งปัน เมื่อมีมากแต่เรามีศรัทธาก็ช่วยเหลือเรียกว่าทำบุญทำทาน สงเคราะห์คนชราคนยากไร้ หรือว่าสร้างถนนหนทาง ให้คนสัญจรไปมาขุดน้ำขุดสระ อำนวยประโยชน์ แก่คนที่ทุกข์ยากลำบากอันนี้ก็เป็น เรื่องของบุญเรื่องของทาน ทำควบคู่กันไปด้วย อันนี้มันอยู่ที่วาสนาบารมีบางคนก็ทำแล้วก็มีทรัพย์สินเงินทองมาก ก็แบ่งปันบางคนไม่ฉลาดก็ไม่แบ่งปัน ก็ได้แต่วัตถุมาในสุดก็ต้องทิ้งเอาไว้ในโลกนี้ แต่ว่าถ้ามารบกวนจิตใจของเรามากเกินไป อันนี้ต้องระวัง เกิดฟุ้งซ่านและคิดไม่หยุดเราต้องมีเวลาหยุดบ้าง เราเห็นให้เห็นโทษบางวันนี่แหละ เมื่อเรามีตัณหามีความอยากอย่างนี้มีความดิ้นรนมากเกินไป จนจิตเรามันไม่มีวันที่จะหยุดเลย ถ้าพูดอย่างหนึ่งก็ว่าเราก็อาจจะได้ทรัพย์สินเงินทองมา แต่ว่าสิ่งที่เสียไปตอนนี้ก็คือเวลา เวลาที่มันหายไป เวลาของเราที่อยู่ในโลกนี้มันน้อยลงไปทุกวัน แต่เราคิดว่าเราจะได้อะไรที่มากขึ้น แต่เราไม่ได้มองกลับว่า เวลาของเรามันน้อยลงไปแล้วทุกวัน ถ้าคนที่ไม่มีปัญญาก็จะหลงไปได้ จนถึงวันตายก็เสียชีวิต แต่คนที่มีปัญญาก็ คิดขึ้นมาใหม่ว่าชีวิตมันไม่แน่นอน เราจะแสวงหา ทรัพย์สินเงินทองอย่างนี้ ถ้าเราตายไปแล้วก็เอาอะไรไปไม่ได้นะ ก็มีตัวอย่างเหมือนกันในสมัยพุทธกาลนะ มีอุบาสกคนหนึ่งเป็นพ่อค้าวานิช เดินทางไปแต่ละเมืองก็ค้าขาย นำสินค้าจากเมืองนี้ไปขายเมืองโน้น นำสินค้าจากเมืองโน้นกลับมาขายเมืองนี้ เขาจะมีเป็นเจ้าของ เกวียนยานพาหนะที่บรรทุกสินค้าไปขาย เขาก็คิดแล้วบวกลบคูณหารว่าขายทั้งหมดจะได้เท่าไหร่เท่าไหร่ แต่เขาก็ยังฟุ้งซ่านไปเรื่องเงินเงินทองทองนั่นแหละ แต่เขาสนใจธรรมะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เล็งด้วยญาณแล้วว่าชีวิตของอุบาสกคนนี้ไม่แน่นอนละ ไม่นานจะต้องตาย จึงได้ปรารภกับพระอานนท์ว่า อุบาสกคนนี้ นะ ชีวิตเหลือน้อยแล้ว พระอานนท์เถระก็นำความนี้แหละ ไปเตือนอุบาสก ว่าอย่ามัวแต่คิดเรื่องธุรกิจการค้าการขายเงินเงินทองทองเลย ชีวิตของเราเนี่ยเป็นของไม่เที่ยงแท้นะ อุบาสกคนนี้ก็มีปัญญา เห็นว่า คำพูดของพระอานนทเถระนี้ ที่ได้รับจากพระพุทธมาสัมพุทธเจ้าไม่ใช่ธรรมดาละ เราประมาทไม่ได้ละ ก็เลยพิจารณาถึงชีวิตว่ามันไม่แน่นอน ชีวิตมันก็จะต้องตาย การพิจารณาความตาย ทำให้เราตัดความโลภที่รุนแรงความโกรธ ความหลงที่ยึดถือที่รุนแรงลงได้ อุบาสกนี้ก็เลยจิตรวมสงบก็ได้เป็นพระโสดาบัน แต่ในคืนนั้นเองท่านก็เสียชีวิตไป แต่ว่าเสียชีวิตไปด้วยจิตของท่านที่ได้ มีคุณธรรมแล้ว นี่ทำไมได้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอนุนเถระแล้ว อุบาสกคนนี้ก็ จะตายไปเปล่า มัวแต่แสวงหาทรัพย์ภายนอกไม่ได้แสวงหาทรัพย์ภายใน
ขอโอกาสค่ะคำถามต่อไปนะคะจากผู้ไม่ประสงค์ออกนามที่อยู่ที่วัดมาบจันทร์นะคะ กราบหลวงพ่อ เราต้องร่วมรับผลของกรรมจากบรรพบุรุษหรือพี่น้องร่วมท้องเดียวกันหรือไม่ มีทางไหนไหมที่จะช่วยลดทอนกรรมให้พวกเขาได้บ้างนอกเหนือไปจากการอุทิศบุญให้พวกเขาค่ะ
กรรมเนี่ย นะ เรามีกรรมเป็นของของตนกรรมเป็นผู้ให้ผล คือกรรมของใครก็ของคนนั้น ไม่ได้เกี่ยวกัน คนอื่นเขาทำกรรมแล้วเรา ไม่ได้เกี่ยวไม่ได้ร่วมกันที่ต้องไปรับผลกรรมของเขาด้วย เหมือนคนทำผิดกฎหมาย ญาติพี่น้องกันก็อาจจะถูกผู้พิพากษาลงโทษก็คนเดียวที่ทำผิดนั้น คนที่ไม่ได้ทำผิดนะก็ไม่ต้องรับโทษนั้นนะ กรรมของใครกับกรรมของเรา ของแต่ละคน แต่ว่าที่เกี่ยวข้อง มาเป็นญาติสนิทมิตรสหาย ที่ได้รับกรรมเนี่ยเราก็อาจจะเศร้าใจเสียใจ ไปด้วยกับที่เขาได้ทำกรรมไม่ดีอันนี้ก็ต้องมาฝึก นะอุเบกขาจิตของเราให้ได้นั่นเอง ส่วนการลดทอนกรรมให้พวกเขานั้นก็ ต้องแนะนำให้เขาได้ฝึกหัดปฏิบัติให้สร้างความดี ในทานศีลภาวนา ถ้าเขายังมีชีวิตอยู่แนะนำสิ่งที่เป็นประโยชน์ ให้เขาดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง อันนั้นจะทำให้เขา ละเลิกจากกรรมที่ไม่ดีมาทำกรรมดี ที่พระพุทธเจ้าเทศในวันมาฆะว่าละบาปบำเพ็ญบุญนั่นเอง โดยที่เราทำเป็นตัวอย่างให้เขาเห็น ถ้าเขาเสียชีวิตไปแล้วนั่นแหละเราถึงจะทำบุญและอุทิศไปให้ เป็นการระลึกถึงในความดีของเขาที่เคยมีกับเรา
ขอโอกาสค่ะคำถามต่อไปนะคะเป็นคำถามจากทางออนไลน์นะคะคุณลิเซียนีเฮอร์แมนนะคะประเทศอินโดนีเซีย ดิฉันได้ฌานสี่ฝึกอานาปานสติและกสิณสีขาว ดิฉันอยากจะฝึกวิปัสสนากรรมฐานแต่ดิฉันไม่ทราบขั้นตอน เมื่อก่อนได้พยายามฝึกวิปัสสนาจากอาจารย์ผู้สอนสมาธิเริ่มจากกสิณฌานที่3และได้เห็นอนัตตาและกายแยกจากจิตแต่จิตยังเป็นอุเบกขา ทันใดนั้นจิตดิฉันก็ว่างจากความคิดปรุงแต่งและดิฉันก็มีความสุขที่ลึกซึ้งมากสุขมากกว่าฌานเป็นไหนๆจากนั้นดิฉันก็เห็นตัวเองในชาติก่อนว่าเคยได้บวชเป็นภิกษุในสมัยพระพุทธเจ้าโคตมโคดม ยังทรงตอนสมัยท่านยังทรงพระชนชีพอยู่แต่ดิฉันไม่ได้สำเร็จอะไรเลยพอพระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานดิฉันก็รู้สึกโศกเศร้าเสียใจเป็นที่สุด จากนั้นมาดิฉันก็พยายามปฏิบัติตามมรรคมีองค์8มาโดยตลอด อาจารย์ท่านนั้นบอกว่าดิฉันสำเร็จเป็นโสดาบันแล้วแต่ตัวดิฉันเองยังไม่แน่ใจ ดิฉันอยากพ้นทุกข์ให้เร็วที่สุดขอหลวงพ่อโปรดสอนและแนะนำดิฉันด้วยค่ะ
แสดงว่าในสมาธิดีเหมือนกันนะ สมาธิอาจจะแนบแน่น อันนี้การที่เราจะได้รู้ว่าเป็นพระโสดาบันไหม แต่มีคนอื่นมาบอกเราว่าเราได้ ก็คงจะเกี่ยวกับ เรามีความสงบ ที่ลึกซึ้งขึ้นมา แต่การที่เราได้พิจารณาแล้วก็เกิดความเข้าใจ จิตใจมีความสุข จากที่ว่างเป็นอารมณ์นั้นอันนี้ก็ดีมากแล้ว ให้เรายกเรื่องของร่างกายขึ้นมาพิจารณา พิจารณากายแยกออกไปเป็นกองดินน้ำไฟลม แตกสลายไปเป็นธาตุธรรมชาติแล้วเป็นความว่างอะไร ในเวทนาที่ปรากฏขึ้นมา เห็นว่าสักแต่ว่าเวทนา ความเจ็บความปวด ทางร่างกายความหิวกระหาย ในเวทนาที่เกิดขึ้นทางใจความรู้สึกสุขทุกข์อุเบกขาให้เห็นว่าสักแต่ว่าเวทนา เจริญในสติปัฏฐานสี่นั่นเอง ถ้าจิตสงบแล้ว มีกำลังเต็มแล้วเนี่ยการพิจารณาก็ไม่นานก็จะได้เห็นธรรมอย่างแน่นอน ให้เอาจิตที่สงบพิจารณากายเนี่ย
ขอโอกาสค่ะ คำถามต่อไปนะคะจากผู้ไม่ประสงค์ออกนามที่วัดนะคะ กราบเรียนหลวงพ่อขออนุญาตสอบถามและขอคำแนะนำเรื่องการพิจารณาความตายดังนี้ 1. จุดประสงค์ของการพิจารณาความตายคืออะไร 2. เราควรจะพิจารณาความตายอย่างไร 3. การพิจารณาความตายจะมีประโยชน์กับฆราวาสในที่ทำงานได้อย่างไร กราบขอบพระคุณค่ะ
จุดประสงค์การพิจารณาความตาย ต้องการให้เป็นอุบายวิธีให้จิตสงบ เรียกว่ามรณานุสติ ระลึกถึงความตายเป็นอารมณ์ เราคงได้ยินว่าเราเจริญในพุทธานุสติ ธรรมานุสติสังฆานุสติ การระลึก จาคานุสติ เทวตานุสติ มรณานุสติ เพื่อให้จิตของเรามันสงบนั่นเอง เป็นกรรมฐานกองหนึ่งใน40กอง นะความหมายต้องการให้จิตสงบ เมื่อจิตสงบแล้วเนี่ย กรรมฐานกองความตายนี้จะมีอานิสงส์ว่า จะมีสัญญาอารมณ์ว่า นะสังขารทั้งหลายไม่เที่ยง สังขารทั้งหลายเป็นทุกข์สังขารทั้งหลายทั้งปวงเป็นอนัตตา เป็นสัญญา จะได้สัญญาของความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา นะใกล้กับปัญญาแล้วนะเป็นสัญญาก่อน ถ้าเราพิจารณาอยู่นี่คล้ายๆกับมีปัญญาเลยนะ เพราะเรารู้สึกว่าเราจะตัดเราจะละ ความโลภ ความโกรธความหลงได้ นั่นเอง แม้ว่าเราเป็นฆราวาสทำงานหรือเป็นพระเป็นนักปฏิบัติก็ทำได้หมดอะ เช่นเรามีความโกรธเกิดขึ้นเราจะไปโกรธทำไมชีวิตไม่แน่นอนแล้ว ความตายเป็นของแน่นอนเราต้องตายแน่ที่สุดของชีวิตก็คือความตาย แล้วเราก็พยายามทำดีที่สุดเมื่อเราจะต้องตาย <coughs> นำบาปมาเป็นบุญทำใจให้ผ่องใส แม้แต่เป็นฆราวาสเราก็ทำได้ เพราะเป็นอุบายไม่ให้จิตของเราสงบแต่ต้องระวังว่า เราเลิกแล้วใจมันหดหู่ใจ เศร้าใจอันนี้ไม่ถูกต้อง ระลึกแล้วจะรู้สึกมัน สังเวช ใจว่าชีวิตไม่แน่นอนก็พยายามสร้างความดี ถ้าเรามีความโลภความโกรธความหลงอย่างรุนแรง นะครูบาอาจารย์สอนว่าหลวงพ่อชาสอนให้พิจารณาความตาย ตัดได้ ที่จะพิจารณาอย่างไรล่ะ อย่างเราตื่นขึ้นมาว่าชีวิตนี้ก็อาจจะมีอยู่แค่ช่วงเช้านี่เองนะสายๆเราจะตายแล้ว มันถึงสายก็อาจคิดว่า ใกล้ๆเที่ยงเราจะตายแล้ว ตอนเที่ยงก็ไม่แน่เราจะตายแล้วไม่ถึงบ่ายโมงหรอก ทำนองเดียวกันถึงบ่ายถึงเย็นถึงค่ำแล้วเรานอนอาจจะหลับไปในการที่เรานอนอาจจะตายมาก็ได้ อาจจะเป็นการนอนครั้งสุดท้าย ก็ได้ แล้วตื่นขึ้นมาแล้วก็คิดว่าเราอาจจะต้องไม่นานที่จะตายก็ได้อีกไม่กี่ชั่วโมงนี้ ให้เราระลึกอย่างนั้น แล้วประมาณอีกอย่างว่า มี ภูเขาใหญ่ๆมาสี่ทิศบทขยี้สัตว์โลกมาแล้ว เราได้ยินคนหนีโอลหม่านมาใกล้เราเข้ามาทุกทีแล้ว เราก็จะไม่พ้นแน่นอน หรือสมัยนี้ก็อาจจะทำเหมือนกับว่า อาจจะเกิดสงครามนิวเคลียร์กดปุ่มมาเราก็คงไม่รอด ไม่รู้เขาจะกดกันเมื่อไหร่ นะอย่างนี้ก็ได้ แล้วเราเคยเห็น โรงฆ่าสัตว์ วัว หรือหมูที่อยู่ในนั้น เขาเดินไปทุกก้าวทุกก้าวทุกก้าวเขาก็ไปสู่ ในแดนที่เขาจะต้องตาย นักโทษที่ถูกประหารชีวิตก็ใกล้ความตาย แล้วเราพิจารณาไหมว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นมาเนี่ยไม่รู้ตัวคนตายจำนวนมาก หรือนอนอยู่เป็นดินไหวตายกันเป็นหมื่นๆอย่างนี้ เห็นไหมว่ามันไม่แน่นอน ในชีวิต เราก็ระลึกมาเห็นเหตุการณ์ใน โลกปัจจุบันนี้ที่คนไม่คิดว่าตัวเองจะตายเลยนะ มันก็ตายถ้าเราลึกถึงความตายมันสงบนะมันนิ่ง อาจจะได้เข้าใจชัดแจ้งเห็นธรรมะก็ได้ แล้วมาก็มีประสบการณ์นะเล่าให้ฟังแล้ว เคยไปพิจารณาคนที่เขาตายเขาเป็นตำรวจ ออกกำลังกาย ไปถูกสะเก็ดระเบิดและเสียชีวิตมานะ ขณะก็ทำการ ชันสูตรอยู่นั้นนะ ไม่มีเครื่องแบบอะไร ก็พิจารณาโอ้สลดสังเวชใจว่าคนเรา ในกระเพาะอาหารยังมีอาหารยังย่อยไม่หมดเลย ยังมีอาหารอยู่ในกระเพาะอยู่เลยแต่เขาก็ตายแล้วแต่เขาไม่คิดว่าเขาจะต้องมาตายตรงนี้ เดี๋ยวคนเราไม่รู้จะตายเมื่อไหร่ตายเวลาไหนตายที่ไหน มันบกในน้ำอากาศตายด้วยอาการอย่างไรไม่รู้แล้ว แต่ว่า ทุกคนต้องตาย พิจารณาแล้วจิตก็สงบนิ่งขึ้นมา นี่ก็เข้าข้อแรกว่าจุดประสงค์การพิจารณาความตายให้สงบนิ่ง มันจะสงบนิ่งอย่างนั้นน่ะ ต่อมาจิตเริ่มปรุงแต่งมีตัวตนขึ้นมา จิตก็มีความรู้ขึ้นมาแล้วมันไม่มีนะ ไม่มีใคร คนที่ตายอยู่นี่ไม่ได้เป็นอะไรทั้งนั้นเลย เท่านั้นแหละที่เกิดสัมผัสแล้วรู้ขึ้นปัญญาเกิดความว่างเกิดขึ้น เห็นคนเดินไปเดินมาก็ เดินไปสู่ความแก่ความเจ็บความตาย เป็นสรีระยนต์เดินไป นี่สภาวะธรรมปรากฏขึ้นมาแล้วเป็นอย่างนี้แม้แต่เป็นฆราวาสเราทำการงานอยู่ก็เห็นได้ จะทำให้เรามีความเชื่อมั่นศรัทธาในพุทธศาสนาได้อย่าง มั่นคงเลยได้เรียกว่าเป็นศรัทธาตั้งมั่น นั่นเอง